อันนี้ อืม
สีหน้าสีตาเขาเพิ่นก็ได้
ไว้นะมันจะกินมันจะกินหมดเออนั่นล่ะ อืมเนาะ อืมอันนี้
นี่นะครับ คือปรากฏการณ์คางคกถอดคราบนะครับ มันถอดยังไงครับ ดูกันไว้
<laughs> ฮันดีคาบอยู่ปากมันน่ะ ออกแล้วตัวนั้นฮันดีนะ
มันจะกินมันจะกิน อืม พี่เมาคางพี่บัดนี้ อืม
โอ้ มันกินคาบเจ้าของ
อืม อืม อืม
โอ้มันสิหย่ำเข้าหย่ำเข้าเรื่อยๆพุ่นนะ
อืม นี่ตัวนี้มันแล้วเลยตัวนี้นี่ มันถอดแล้ว
อีกตัวหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วตัวนี้
อืม
ถอดคราบเสร็จเรียบร้อย คางคกสองตัวนี้คุ้นกับเจ้าของสวนมากเลยนะครับ มาอยู่เป็นเพื่อนทุกวัน ดูดูดูโอ้กำลังถอดครับ กำลังถอดจากเท้า โอ้ โอ้ เอาแล้วครับ เอาแล้ว เอาแล้ว ถอดแล้วกำลังจะหลุด ขาอ้อหลุดแล้ว
รู้แล้วมันจะทำยังไงต่อ
เหลือ เหลืออีกข้างหนึ่งครับ กินครับ กินครับ กินเข้าไป กินคาบตัวเอง นี่ คางคกถอดเสื้อผ้า ใครไม่เคยเห็นมาดูได้นะครับ <laughs> เพิ่งเห็นวันนี้เลยครับ เกิดมาในชีวิตนี้ แป๊บเดียวเองนะครับ กำลังจะหลุดแล้วนะครับ กำลังจะถอดแขนเสื้อครับ อ่า หลุดแล้ว กำลังจะหมดนะครับ เอาใบไม้นี่ออกนะครับมันบัง กินแล้วนะครับ กินเข้าไป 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 อร่อยจังเลย ยังยัง ยังไม่หมดกินเข้าไปอีก
ขี่ครับเขาเขียน
หมดแล้ว
โอ้โหเสร็จสมบูรณ์ นี่แหละครับคือคางคกถอดคราบนะครับ ชัดเจนไหม
ตัวนี้เรื่อยๆนี่ นี่ นี่ตัวที่มันเสร็จเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
ตัวนี้เสร็จก่อนนะครับตัวนี้
อืม
ตัวนี้เสร็จไปแล้ว อีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้
เพิ่งเสร็จ
ตัวนี้เพิ่งเสร็จเมื่อกี้นี้ โอเคนะครับจบนะครับ